ณ เมืองแห่งหนึ่งมีชายหนุ่มคนหนึ่งกำลังเดินออกมาจากร้านซื้อในยามค่ำคืน ริมถนนฟุตบาทเต็มไปด้วยความมืดมิดและความเงียบ ชายผู้นั้นยืนพูดพึมพำกับตัวเองบนริมทางด้วยความหมดอาลัยตายอยาก ก้มหัวมองดูอะไรอย่างไร้จุดหมาย น่าเบื่อจังไม่รู้จะทำอะไรต่อแล้วสิ เขาเดินลงบนถนนเพื่อข้ามไปฝั่งตรงข้าม แต่เพียงไม่นานก็มีแสงสว่างจ้าจากข้างๆมาด้วยความเร็ว ชายหนุ่มหันมามองแสงที่กระทับกับใบหน้า ในช่วงวินาทีนั้นสายตาเขาจ้องมองแสงไฟก่อนจะเกิดเป็นโศกนาฏกรรม ณภพอันว่างเปล่า พื้นที่โดยรอบมีแต่แสงสีขาวอย่างสุดลูกหูลูกตาเหมือนกับไม่มีจุดจบ ชายหนุ่มค่อยๆลืมตาขึ้นเอ่ยคำออกมา นี่เราตายแล้วหรอแล้วที่นี่คือที่ไหนนรกหรือสวรรค์ มีเสียงหญิงสาวปริศนาตอบออกไป ที่นี่คือดินแดนระหว่างนรกกับสวรรค์ เป็นสถานที่ตัดสินว่าเจ้าควรจะไปที่ไหน กายจิตของเขาหันมามองเสียงที่กล่าวออกมาจากด้านหลัง ปรากฏเป็นเทพธิดาสาวแสนสวยเธอหลับตายิ้มออกมาอย่างเป็นมิตร ในขอนะนั่งเก้าอี้พร้อมกับในมือนั้นเปิดสมุดเล่มโตอยู่และกล่าวทักทาย สวัสดีดอย เขาตกใจเล็กน้อยมองด้วยความสงสัยที่รู้ชื่อตนเองได้ไง เทพธิดาพูดขึ้นต่อ คือว่านะอันที่จริงนายควรจะตกนรก แต่เพราะทางเทพเห็นว่าชาตินี้ของนายก็ไม่ได้เป็นคนไม่ดีอะไร เลยจะให้โอกาสแก้ไขเพื่อไปสวรรค์ วิธีคือต้องไปปราบราชาปีศาจที่ต่างโลกโอเคนะ ดอยยกมือขึ้นถามด้วยความสงสัย คือบาปผมมันร้ายแรงขนาดต้องไปปราบราชาปีศาจเลยหรอ คือชาติก่อนผมทำอะไรไว้ช่วยอธิบายหน่อย โอเคเอาเป็นว่านายตอบตกลงนะงั้นขอจบเพียงเท่านี้ เทพธิดารีบปิดสมุดเล่มโตยืนขึ้น ยื่นแขนออกมามีวงแหวนเวทปรากฏหน้าผ่ามือ เธอเตรียมส่งไปต่างโลกทันที เฮ้ย เดี๋ยวตอบคำถามผมก่อน เพียงกล่าวได้ไม่นานก็เกิดเป็นแสงสีขาวรอบตัวชายหนุ่ม แล้วเขาก็ได้หายวาปอไปในพริบตา ณต่างโลกแฟนตาซีเมืองแห่งการเริ่มต้นที่มีชื่อว่าริดา มีแสงสว่างเป็นเส้นตรงลงมาที่ใจกลางเมือง โดยค่อยๆลืมเปลือกตามองไปรอบๆเห็นผู้คนจากต่างโลกสวมชุดยุคกลางเดินเพ่นพ่านไปมา ทำเอาเขารู้สึกดีใจอย่างบอกไม่ถูก นี่เรามาต่างโลกแล้วหรอหรือว่าจะเป็นแบบในอนิเมะโลกแฟนตาซี จะต้องมี skill โกงโกงฮาเร็มสาวๆมาอยู่รอบตัวเราแน่เลย ถึงแม้จะไม่เข้าใจบาปที่ตรูทำคืออะไรจนต้องมาปราบราชาปีศาจก็เถอะ อยู่ๆก็มีแสงสว่างออกมาจากด้านหลังอีกที ปรากฏเป็นกลุ่มปาร์ตี้ที่ใช้แท่นวาปอมาผู้คนในเมืองแห่งนี้จึงไม่ได้ตกใจกับการปรากฏตัวของดอยเพราะจุดกึ่งกลางของเมืองคือแท่นวาปอไปเมืองอื่นและจุดกลับดอยมองปาร์ตี้ที่ออกมาจากแสงนั้นเห็นหนึ่งในนั้นมีสาวเอลสุดสวยในมือนั้นถือธนูชายหนุ่มจ้องมองอย่างไม่ละสายตาในหัวคีเอย่างดีใจมองขึ้นไปบนฟากฟ้า เราจะใช้ชีวิตใหม่ที่นี้ผ่านมาชักพักดอยได้สำรวจเมืองและเอ่ยถามที่อยู่กิลนักผจญภัยจนมาถึงข้างในนั้นเต็มไปด้วยนักผจญภัยร่างกายบึกบึนและเผ่าพันธุ์ต่างๆใบอีเวนท์ที่แปะริมผนังมากมายเหมือยอในอนิเมะที่เคยดูจึงไม่รีรอเข้าหาแคชเชียร์พร้อมเอ่ยปากออกไปอย่างมั่นใจ ผมมาสมัครเป็นนักผจญภัยครับพนักงานสาวหูแมวส้มมองมาแล้วยิ้มให้พูดตอบกลับ งั้นหรอคะค่าบริการจ่ายเป็น50เหรียญทองแดงค่ะชายหนุ่มทำหน้านิ่งตัวแข็งเหมือนเพิ่งคิดอะไรได้ตอบกลับตัวเองในหัว เออจริงสิตอนเรามาเทพธิดาก็ไม่ได้ให้อะไรเลยแล้วแบบนี้ตรูจะอยู่รอดยังไงเนี่ย พนักงานมองมาด้วยความสงสัยจนพูดขึ้นเป็นอะไรหรอคะดอยจึงตอบไปแบบเขินอายเพื่อเอาตัวรอดเสียก่อน คือว่าพอดีผมลืมเงินเดียวมาสมัครใหม่นะครับ ได้เลยค่ะเขาจึงออกมาจากกิลนักพจยภัยมองไปบนท้องฟ้าพลางด่าในใจ เฮ้ยเอาตรูมาเงินก็ไม่ให้หรืออาวุธอะไรเลยแล้วแบบนี้จะใช้ชีวิตยังไงเนี่ยเทพธิดา เขานั่งงอโมโหอยู่แบบนั้นไปชักพัก ก่อนจะเริ่มทำใจรีปอหางานทำก่อนที่ตัวเองจะไม่มีไรกินแต่ว่าคนไร้ความสามารถอย่างเขาไม่มีทางเลือกมากนักจึงได้ทำงานก่อสร้างเป็นรายวันเพื่อจะได้มีเงินใช้ก่อนที่จะอดตาย ดอยได้ขอเข้าร่วมทำงานทำหัวหน้าช่างด้วยความที่ขาดคนงานเลยได้เข้าทันทีแต่ก็มาตอนเที่ยงเพราะฉะนั้นค่าตอบแทนรายวันก็จะลดครึ่งหนึ่งเมื่อทำงานเสร็จเขาได้รับเงินเพียง100เหรียญทองแดงซึ่งมันไม่พอใช้หากชื่อของอาหารก็จะไม่มีจ่ายค่าที่พักชายหนุ่มมองเงินในมืออันน้อยนิดด้วยความอดสูกล่าวออกมาด้วยน้ำตาโถเว้ย